คนไม่มีแควนก็จะร้อนๆ เราต้องเป่ามัน
อืมเอามาเลย คุกกี้ไม่มาด้วยอ่ะโอ๊ยไม่มีพัดลมไปตอบโต้มันเลย
ได้ข่าวไม่มีพัดลมเหรอ
จะให้ยืมไง
เปล่าสมน้ำหน้า
มาทำอะไรอยู่คนเดียว
ก็โดนพวกเพื่อนๆล้ออะค่ะ
ล้อเรื่องอะไร
พัดลมจิ๋วค่ะ
แบบนี้เปล่า มองอะไรไม่เคยเห็นคนรูปหล่อเหรอ
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลังอะ
ไม่บอกปล่อยให้งง
แหมเจ้านี่มีรับคมลมตด
เขามีแต่รับคมลมใน
รับลมคมในหรือเปล่า
อ้าวรู้แล้วทำไมพูดผิดอ่ะ
ตอนอะไรไว้อะ
ขอโทษทีอ้วนเก็บซ่อนเก็บซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง
อุ้ยซ่อนเร็วข้างหลัง เจ้านี่ไม่พูดใช่ไหมงั้นผมต้องอวดละนี่พัดลมนักบินอวกาศของแฟนผมเปิดให้ดูเลย เป็นไงเย็นซูซา ซูซา
ซูซูซาซาปาตากาปาตากี้ซูซูซีซีปาตากี้ปาตาโก
เอ้ยอะไรเจ้านี่ลมดีเนี่ย
โอ้มีแค่นี้อย่ามาโชว์เลย
มันพูดอย่างนี้แสดงว่ามีของดี
เอ้ยความดีมันก็เหมือนกางเกงในอ่ะไม่ต้องออกมาโชว์
คุณจะมาสู้กับผมได้ไงน่ะพัดลมนักบินอวกาศ
ฮู้กระจิบ เห็นของผมแล้วจะหนาวไม่ออกมาโชว์ไปไกลไปเจ้าหลิม
มันมีอะไรนะอยากรู้จริงๆเลย
ต้องมีอะไรแอบซ่อนตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไม่ไม่เห็นหรอกไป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 หลิมไปไปหาหน่อไม้กินไป
ผมไม่กินหน่อไม้
เดี๋ยวพี่อ้วนให้ เอฟ ซี ดูก่อนเลยนะครับนี่คือนาฬิกาพัดลมนักบินอวกาศผมจะให้ใครน่ะเหรอยังไม่บอกไปรอชมในคลิปอยากได้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ยังไม่บอกไงยังไม่บอกไงล่ะ
กี้หล่อนมีแค่แบบเดียวเหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
อ่อนจริงๆ
เดี๋ยวฉันก็ซื้อเพิ่ม
คนไม่มีแควนก็ไม่มีใครซื้อให้
แฟนเว้ย
ก็ฉันจะพูดอย่างเงี้ย
อุ๊ยมือไปโดน
มือฉันก็ไปโดนเหมือนกัน
ตั้งแต่มันมีแฟนนะคะร้ายขึ้นมากเลยค่ะ
เขาเรียกว่าป้องกันตัวเองเว้ยแกล้งมาแกล้งกลับไม่โกง เดี๋ยวฉันปิดก่อนนะเดี๋ยวมันแบตหมด
ฉันปิดด้วย จุ้ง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 
ห้องตัวเองไม่มีเล่นไง
เหงา
ทำอะไรกันเนี่ยเพื่อนๆมาเล่นโดดยางกันไม่ต้องยุ่งคนไม่มีแควนฉันมีแล้ว
แต่ว่าแควนแบบเพื่อนๆอะ
สถานะไม่ชัดเจน
<laughs> ก็ใช่ไงสถานะไม่ชัดเจนฉันทำดีกับเขาแต่เขาไม่ดีกับฉันเลยอะ
แล้วมีไหมพัดลมอะ
ยังไม่มีเลยอะ
ก็ใช่ สิแควนเธอไม่สนใจอ่ะอุ๊ยไม่ใช่แควนสิสถานะยังไม่ชัดเจน
ตอกย้ำ
คนไม่มีแควนก็อย่างนี้แหละไม่มีพัดลมหรอก
หล่อนก็ไม่มี
หรอ
เออจมดุยกันเข้าไปค่ะดักกี้คนเดียว
เดี๋ยวมันก็มาเพราะฉันให้มันยืมพัดลมไปแล้ว
ฉันมาแล้วคนไม่มีแควน
เก่งจริงเปิดพัดลมใส่หน้าฉันเลยสิ
ไม่บอกฉันก็ทำอยู่แล้ว
อ้าว เป่าเป่ามาแรงๆเลย
ฉันทำแน่นอนอยู่แล้ว
อ้าว
คนไม่มีแควนก็จะร้อนๆเราต้องเป่ามัน
อืมเอามาเลย ปุกกี้ไม่มาด้วยอ่ะมาดิปุกกี้
อ้าวถามถึงเหรอว่าจะไม่แกล้งสักหน่อยงั้นมาเลย
อ้าว โอ๊ยไม่มีมันลงไปตอบโต้มันเลยแควนฉันก็ไม่สนใจอ่ะ เหงาเหงาเศร้าๆคนเดียวเลยเราไปหาอะไรกินดีกว่า หวังว่าจะไม่มีใครล้อเราอีกนะ
แดงมะนาวแก้วหนึ่งครับ
สั่งโกโก้แก้วหนึ่งค่ะ
อ่าว่าไงเด็กไม่มีพัดลม ได้ข่าวไม่มีพัดลมเหรอ
จะให้ยืมไง
เปล่าสมน้ำหน้า
ถ้าฉันมีฉันจะเอามาอวด
โอ้ยมีก่อนเข้ามาอวด ถามจริงเหอะไม่มีพัดลมรู้สึกไง
รู้สึกร้อน
ก็ใช่ไงก็คนไม่มีไง
กลับบ้านดีกว่าโดนล้ออย่างหนักเลย
เฮ้ยสั่งน้ำไปแล้วรอก่อนดิมันจะร้อนๆนะ
อย่างน้อยก็ยังดีได้น้ำกินก่อน
แม่ค้าเห็นเธอร้อนมั้งก็เลยชงให้ก่อน
ไปแล้ว
เฮ้ยพัดลมมันเย็นนะจะบอกให้
หน่อยแน่พัดลมบ้านแมวที่ไหนมันร้อนล่ะเดี๋ยวรอเจลโลมีก่อนเถอะ
ยำโลก็ดีกับเรานะเอาของไปให้ดีกว่าคุณย่าบอกใครทำดีกับเราเราต้องดีด้วย ต้องชอบแน่ๆเลยเพราะคนรูปหล่ออย่างพี่อ้วนเอาไปให้โอ้โหเรานี่เฟี้ยวจริงๆ
ไม่มีใครเล่นกับเราหรอกคนไม่มีพัดลมอ่ะ เดี๋ยววันเนี้ยจะไปซื้อและเอาคืนพวกมันบ้าง
อ่ายำโลอยู่นั่นเองโลโลทำอะไรอยู่คนเดียว มาทำอะไรอยู่คนเดียว
ก็โดนพวกเพื่อนๆล้ออะค่ะ
ล้อเรื่องอะไร
พัดลมจิ๋วค่ะ
แบบนี้เปล่า
ฮะ นี่เตงให้เขาเหรอคะ
ใช่
โอ้ยน้ำตาจะไหล ทำดีกับเขามาตั้งนานเขาซื้อของมาให้แล้วโอ้ยซาบซึ้ง
แล้วเมื่อไหร่จะหยิบเนี่ย ร้อน
อ่ะแล้วของเขาสีไหนคะ
สีชมพู
หุยตัวแทนแห่งความรักอะ
ไป
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยไปนะ
เตงพวกมันแกล้งเขาอย่างหนักเลยนะคะ
อ้าวเหรอพี่อ้วนไม่ชอบคนแบบนี้ด้วย
เอ้าเราจะเดินไปไหนอะ
เออนั่นสิเราต้องช่วยนี่นา
ถ้าเขากับเตงร่วมมือกันนะพวกมันเจอดีแน่
จะขำอีกนานไหมร้อน จะไปไหมเนี่ยร้อน
งั้นช่วยจับเขาลงหน่อยสิคะ โอ้ยเขาเขินมากเลยอ่ะเตงประคองเขาลงด้วยอ่ะ
โอ้ยไปจัดการพวกมัน
ไปล้อมันอีกดีกว่า
เนี่ยเตงขามันตัวแรกเลยอ่ะ
ปล่อยไปก่อนลิมปิงค่อยจัดการ
อะไรอะไรอะไร มันถืออะไรไว้ข้างหลังแล้วจัดการใครอ่ะ
เตงแน่ใจเหรอว่าพวกมันจะมาตรงนี้อ่ะ
เออปุกกี้มันชอบมาเวลานี้จ้ะ
อุ้ยพูดจ่าด้วยอ่ะ
ปาปุกกี้กลับเถอะข้าตาขวากระตุกว่ะ
มาข้าตบให้
โอ้ยไม่ต้องเหมือนจะมีคนมาแกล้งอ่ะ
ใครจะกล้ามาแกล้งคนสวยอย่างพวกเรา ไม่ใช่พวกเราสิข้าคนเดียว
เฮ้ย
ปาปาปาไปเล่นที่ห้องข้าก็ได้ปะ
เตงไหนอ่ะไม่เห็นมีปุกกี้เลย
หรือวันนี้มันไม่มาปกติมันมาเช้าๆนะ ไปไหนของมันน่ะ
อืมจะเล่นชิงช้าด้วยกันด้วยอ่ะเขิน ความรักของเราก็เหมือนเรือหางยาวนะคะ
เหมือนไงอ่ะ
เอ้าก็มีเสียงดังบ้างเสียงเบาบ้าง
หรอ คุณสี่เสียงดังคนเดียว
ว่าไงนะ
เนี่ยไง
แหมเต็งก็เย้าหยอกเขาตลอดเลยอ่ะ
ไปจัดการพวกมันผมจะไปนอน
ไม่ไปหรอกห้องปุกกี้อ่ะเดี๋ยวมันก็เล่นเกมคนเดียวไม่แบ่งเรา อุ๊ยตาขวากระตุกไม่เลิกเลยเว้ย
ตาขวากระตุกไม่หยุดอ่ะถูกแล้ว
มีอะไรจ้าคนไม่มีแควน
เตงมานี่สิ
อุ๊ยมันมากับแควนมัน มีพัดลมเปล่าเฮ้ยไม่ต้องพูดมาก
อะไรอยู่ในมือ
อืมอะไรอยู่ในมือ
อืม
เออนิ้วไง
โอ้ยตลกอะไรดูนี่
ดูนี่
อุ้ยอะไรอะเอโม
นาฬิกาพัดลมนักบินอวกาศ ไม่ได้มีแค่อันเดียวนะเว้ย
มีสองอัน
เป็นยังไงล่ะ
โอ้ยของที่ข้ายืมแพรรี่มาดูอ่อนไปเลยอะ นาฬิกาพัดลมเหรอนี่ข้าทำได้เหมือนกัน
โอ้ยพยายามเตงแกะให้มันดูไป
เอาไปอวดมาสิ
ค่ะค่ะค่ะ แทมแทมแทมดักกี้ดู นี่อีกสีหนึ่งออกจากกล่องแล้วเป็นแบบนี้ดักกี้ มาเรามาใส่นาฬิกากันค่ะเดี๋ยวเขาใส่ให้เตงนะ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมดักกี้นี่ด้านข้างดูไว้เปิดโชว์มันไปค่ะเตง
กดตรงนี้นะปีกด้านหลัง อืม
พัดลมมีกี่ระดับว่าไป
ไม่รู้
อ้าว
ลองกดดู อีกทีนึงน่าจะปิดแล้วมั้ง
เดี๋ยวเขาลองกดดูนะ
อืม ปิดแล้ว
อุ้ยอยากได้อ่ะ
ได้แต่อิจฉา <laughs> เต็งใส่ให้เขามั่งสิ
เออ ได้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 
ขอบคุณค่ะ นี่ดักกี้สีชมพูดูไว้ ส่วนนี่ก็ด้านข้างดูไว้ <laughs> อิจฉาดิ
หืมสีฟ้าสีชมพูอยากได้อ่ะ
ได้แต่มองไง
อุ้ย
มาเต็งแปลงร่างคู่จิ้นพัดลมนักบิน ควีน แล้วก็เป่าใส่หน้ามัน
ย่า โอ๊ยแสบตาไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรยายไม่แสบ
อ้าว ไปไกลๆเลยคู่จิ้นบ้าเหอะ
อืมชื่อนี้ชอบอ่ะ
อ้าวโอ้ยใหญ่คู่จิ้นบ้าเหอะนาฬิกาชื่ออะไรนะ
นาฬิกาข้อมือพัดลมนักบินอวกาศ
โอ้โหชื่อยาวจัง
ไหนเทียบกันดีเป็นไง
โอ้โหต่างกันเยอะเลยว่ะ
แล้วมันรัดข้อมือได้หรือเปล่าเฮ้ย
รัดข้อมือได้หรือเปล่าวันหลังอย่ามาล้อหลอกแฟนแบบเพื่อนๆของผม
เตงอีกรอบนึงค่ะแล้วไปบอกพรรคพวกของเอ็งด้วยรู้ไหม
รู้แล้ว
เอ็งลุกไปบอกมันได้แล้ว มาเตงกลับร่างปกติชิง ไป go go ไปจัดการมันพวกเราคือคู่จิ้นบ้าเฮอ
ปุกกี้ระวังนะเว้ย
ระวังอะไรนี่ห้องฉันฉันปลอดภัยที่สุด
เดี๋ยวพวกมันก็ตามมา
มาแล้ว อ้าวปุกกี้อยู่นี่เองเหรอ
หล่อนหัวเราะอะไรฉันมีพัดลม
แล้วมีแบบนี้หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้ยฉันพูดยากแล้วมันคือนาฬิกาข้อมือพัดลมนักบินอวกาศ
โอ้ยของกี้มารัดข้อมือไม่ได้อ่ะ
ก็ใช่ไงแต่จิบ มาเต่งเรามาแปลงร่างกันก่อนไม่งั้นมันจะเปิดไม่ติด
มันแปลงร่างอีกแล้ว
แทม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 ชิง
โอ้เย็นสบาย แล้วก็จัดการน้องเป็ดต่อ
โอ้ยปุกกี้สิมันอยากเล่นน่ะ
ไปจัดการปุกกี้เลย
อย่ามา ได้เลยแทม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 
มันมีดีกว่าปุกกี้อีกแล้ว
เย็นก็บอกว่าเย็น
เย็นจ่อหน้าขนาดนี้ไม่เย็นได้ไงอ่ะ
วันหลังอย่ามาล้อเพื่อนแบบแฟนๆของผม
โอ้ยแฟนแบบเพื่อน
ของกี้ไม่ได้อ่ะใส่ข้อมือก็ไม่ได้
ใช่ไงกระติ๊บ
ชื่อมาแปลงเปล่าอ่ะ
ๆ <laughs> ฉันไม่ได้ซื้อแฟนฉันซื้อให้
โอ้ยคมอีก
บูทหน้ามันไปรัวๆ
โอ้ยแค่นี้ก็เย็นแล้วจ้ะเย็นเจี๊ยบ
วันหลังอย่ามาล้อแฟนผม
โอ้ยอย่าเอาขาหน้าผลักฉัน
โทษนะแขนแขนขาเต้มันรอเขาอีกแล้ว
บูทไปเลย แขนแฟนผมไม่ใช่ขา ถึงแม้มันจะเหมือนก็ตาม
อ้าว โอ้ยเวลาเต็งอย่างน่ารักก็
พูดเรื่องจริง
อ้าว
มาเย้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 าครับ
โอ้ยทำไมฉันโดนนานจังเลยอ่ะ ฉันเห็นแพรรี่มันด่าเธอด้วยนะ
จริงเหรอ ไม่แต่ฉันอยากแจ้งหล่อนก่อน
โอ้ยยายคู่จิ้นบ้าเหรอพัดลมเลยนะ
ให้ฉันพูดอีกแล้ว นาฬิกาข้อมือพัดลมนักบินอวกาศ
กี้ไม่กินผักกาด
เตงมันหูตึงจ่อมันแปะจ่อหูมัน พัดลมนักบินอวกาศไม่ใช่ผักกาดชัดหรือยัง
ใช่แล้วครับสะใจแล้วใช่ไหม โอ้ยกี้อยากจะร้องเพลง
จะแกล้งกันให้ตาย ตรงนี้หรือยังไงกัน
อืมชอบชอบชอบเพลงของพี่เอไบโพล่า
โอ้ยทำมีแต่พี่เออีโวล่า
แจ็คกี้ช่วยด้วย
เออปุกกี้มันสำนึกผิดแล้ว
ขอบใจมากแต่รีบด่าเธอจริงนะ
จริงเหรอ
จริงฉันไม่เคยโกหก
หืมหล่อนเนี่ย number one เลย
อืมแต่ก็ไม่ใช่วันนี้
เคปะเตงไปกันเถอะ
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวเตงเราลืมกลับร่างแทมทอมทอมแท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 ม ไปหน้าเดิน อืมพวกเรานี่หาจริงเลย
ดักกี้เมื่อกี้มันแกล้งปุกกี้
ฉันก็โดนมาเหมือนกันหล่อนร้อนใช่ไหมเดี๋ยวฉันจ่อหน้าให้
เฮ้ยจะแกล้งกันทำไมอ่ะ
แล้วไปโยนขี้ให้แพรรี่
โอ้ยก็ทำยังไงก็ได้ให้มันออกไปก่อนน่ะ
เต้งเขาใช้คอมดูอะไรหน่อยนะ
โอ้ย
เอ้าแค่นี้เกินใจเหรอขอยืมคือฟันเนื้อ
อะไร
หูฟังหน่อย เขาจะดู TinTin and the Gang อะสนุก
เออ เราพูดเออทำไมไม่หัน อ๋อใส่หูฟังไม่ได้ยินอะไรเลย
เปิดพัดลมด้วยนี่ง่ะจะได้เย็นเย็น เย็นเฉียบเย็นเฉียบ
เอ๊แต่เจ้าอ้วนมันเอาอะไรซ่อนไว้ข้างหลังหรอกนะ ไม่มีอะไรหรอก
บุกเข้าไป
เฮ้ย
จัดการมัน
มาได้ไงไม่ได้อนุญาตด้วย
นี่คุณโล ผมจะเป่าพัดลมใส่ชายอ่ะ มันหมุนไม่ได้
เออเตงก็จับบิดหมุนไปสิคะ
นี่เหรอ
ค่ะ
อ้าวเพิ่งรู้
ความรักมักทำให้โง่ค่ะ
อ้าว
ใช่ค่ะมันหมุนได้แบบนี้เดี๋ยวทำให้ดู
มันหมุนได้จริงๆนะวัยรุ่น มุดเสร็จแล้วก็เป่าใส่หน้ามัน
โอ้ยอะไรที่ซ่อนอยู่หลังเลยอ่ะ
ก็นี่ไง
อุ้ยชัดเลย เออ ดีก็ด้วย แล้วคนเราเยอะเหรอ
TINTIN and the GANG สนุกจริงๆ
เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย มันใส่หูฟังไม่ได้ยินอะไรเลย
ถล่มมันต่อค่ะ
ครับผม
เอาไหนบอกว่าถ้ามีแล้วค่อยเอามาอวดนี่ไงเอามาอวดแล้ว
ได
ได้
้
เฮ้ยเขาเดือดร้อน เฮ้ยเดือดร้อนแล้วเดือดร้อนแล้วโว้ยเฮ้ย มันไม่ได้ยินจริงๆผมต้องช่วยต่อไปสินะ
เออ
อะไรอยู่ข้างหลังผมวะหรือ
ผมรู้แล้ว
นาฬิกาข้อมือพัดลมนักบินอวกาศ อย่ามาซ่าแฟนเราเพื่อนๆของผม
จะดีใจดีปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเดือดร้อนแล้วโว้ย
เดี๋ยวคุณโลไม่แกล้งแฟนมันนะ
อืมแกล้งแฟนมันอะสะใจสุด
โอ้ยโอ้ยอุ้ย ผมคงต้องรับจบคนเดียวสินะ
บ่มีอิหยังมาพังทลาย
ว่าบ้านของสองเราได้
เออดีเย็นต่อไป
โอ้ย
สนุกไหมครับคู่จิ้นบ้าเห่อตอน
นาฬิกาข้อมือพัดลมนักบินอวกาศ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ